ก็ฝากไว้นะฮะอาจารย์ Teeranan Nandhakwang ครับวันที่ 8 ที่กำลังจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการมองเห็นว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นไหมฮะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์อยากจะเสนอไปผ่านไปถึงการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ผมคงมองในแง่คำว่าดีขึ้นหรือเร็วลงเนี่ยคงพูดยากนะครับเพราะว่าสถานการณ์ภาคใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอีก10 ปีก็คงยังไม่เสร็จ คือทุกคนเนี่ยอาจจะคาดหวังคืออย่างนี้ฮะอย่างที่บอกว่าผมมองภาพของการเกิดปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับมีถังน้ำอยู่ถังหนึ่งนะครับ
ยาวนานเลยนะ ครับ
แล้วก็ มันเป็นเรื่องของความรุนแรงอะไรก็ตามแล้วก็มีถังอยู่อันนึงอยู่ข้างบนสูงกว่าแล้วมันมีรู สิ่งที่น้ำก็คือไหลลงมาเนี่ยพยายามเติมให้ถังเนี่ยมันเต็ม นะครับการเติมให้เต็มก็คืออะไรครับก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่มันจะเป็นเงื่อนไขต่างๆอะไรต่างๆไอการปฏิบัติของรัฐเนี่ยหรือของคนที่พยายามแก้ปัญหาก็คือจะพยายามตักน้ำออกจากถัง
อืม อ่าฮะ
ทีเนี้ยทำอย่างไรเราถึงจะอุดคือผมมองเรื่องของไอการจะไปแก้ไขไอเรื่องการตักน้ำออกเนี่ยมันคงเป็นเรื่องยากเพราะว่าอะไรครับ
ครับ มันมีถังใหญ่อยู่นี่
เพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยครับแต่อย่างคือปัญหาใหญ่คือว่าเสถียรภาพทางการเมืองอย่างที่ผมบอกนะฮะเมื่อมันไม่มีเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
นะครับมันถูก บดบังในเรื่องของความสำคัญเนี่ยนะครับแต่ผมไปมองเรื่องการทำอย่างไรให้ถังน้ำที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วน้ำมันไหลลงมาเนี่ย
อืม ครับ
พยายามอุดรอยรั่วไปเยอะๆนะครับ
อืมอืม
นั่นหมายถึงว่าคนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการต่างๆที่มันทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ย
ครับ
ควรจะลดลงนั่นคือภาพที่ผมมองว่า ผมอยากเห็นตรงนั้นด้วยนะครับคือเนี้ยเราไปมองว่าคนจะไปวุ่นกับการตักน้ำออกจากถัง
อ่าฮะ อย่าไปแค่เป็นบางส่วนอย่างที่อาจารย์ก็บอก
ใช่ครับก็คือตักน้ำออกจากถังไง
ไปดูที่มาของมันดีกว่า
แต่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ไปมองว่าวันนี้ไอ้คนที่มันไหลมาเติมเนี่ยไอ้จุดรูรั่วของน้ำเนี่ย
ที่มันจะไหลลงมาเติมนะ ครับ อ่าฮะ
เราอาจจะต้องมองทั้งระบบ
อ่าฮะ
นะครับไม่ใช่ว่าเราเจอปัญหาแล้วเราก็ไปพยายามแก้ปัญหา
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่านะครับเอาถ้าผมเป็นทหารเนี่ยผมพูดตัวอย่างง่ายๆเลยว่าการที่จะชนะนะครับ มีอยู่เรื่องเดียวครับด้วยวิธีการรุกอะไรครับไม่ใช่ว่าเอากำลังไปรุกนะครับ
อือฮึ
แต่รุกทางเรื่องของ สังคมจิตวิทยาผมคิดว่าภาคใต้เนี่ยเรื่องใหญ่สุดคือว่าทำยังไงให้พี่น้องประชาชนที่อยู่นั้นเนี่ยเขาได้รับ สิ่งที่เรียกว่าคุณภาพชีวิต
อันนี้เป็นแนวทางที่ทหารนำการเมืองหรือเปล่าฮะอาจารย์รู้ว่ามันไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ซึ่ง ผมเองอะผมบอกว่าผมค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยกับไอ้คำนี้เพราะว่า
มองอีกมุมหนึ่ง ครับ
ผมจะใช้คำว่าสังคมจิตวิทยานำการทหาร
อืม
มากกว่าเพราะว่ารากของมันก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่นั้นเนี่ยเขามีอัตลักษณ์ของเขา
ครับ
ทำอย่างไรให้เขาอยู่อย่างเขานะครับแต่เขาคือส่วนหนึ่งของเรา
อ่าฮะ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนจะมองว่าเราเป็นอย่างเนี้ยนะครับส่วนกลางงั้นเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างเรา
อืม
นะครับ ปัญหาคือว่าเขาอยากเป็นอย่างเขาแต่ทำยังไงทุกวันนี้ถ้าเราแก้ปัญหาคือว่าให้เขาเป็นอย่างเขาแหละ
อืม อืม
แต่เขากับเราอยู่ด้วยกันได้นั่นคือเรื่องใหญ่
อืม อืมนี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นภารกิจสำคัญ
ครับ
ซึ่งอาจารย์มันก็ต้องใช้เวลาเนาะการลงไปอย่างนี้คุณเจมิงครับ
ครับ
ผมก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะฮะในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เนี่ยหนึ่งรัฐบาลต้องแยกกลุ่มในการแก้ไขในการที่จะแก้แต่ละกลุ่มไป
อืม
ในมิติด้านความมั่นคง ต้องว่าให้ชัดในด้านความมั่นคง
อืม
ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการศึกษาต้องแยกมิติ อย่าไปรวม ทั้งหมดแล้วก็ไปนั่งคุยเป็นเรื่องเดียวกัน
อย่างคุณเจมินบอกว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันมีหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาน้ำหนักที่คุณเจมิงมองว่าควรที่จะลงไปจัดการเนี่ยจะต้องไล่น้ำหนักไหมฮะว่าเอากลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไล่ไปหรือว่าทำพร้อมกันในทุกกลุ่มน่าจะดีที่สุดนะ
มันต้องเดินไปด้วยกัน พร้อมๆกันค่อยๆขับเคลื่อนไป
อือฮึ
บนวิกฤตผมพยายามพูดตลอดว่า ต้องมีสติ
ครับ
นะอย่าใช้อารมณ์ บนพื้นฐานของที่เรามีอยู่ที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็แบ่งงานความรับผิดชอบนี่ ให้มีคนรับผิดชอบอย่างชัดเจนคนเดียวอย่าไปให้เยอะ
อือฮึ
การมอบหมายให้หลายคนไปรับผิดชอบเนี่ยมันจะมีปัญหา
อือฮึ
ขัดแย้งกันเอง
ครับ
ทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเดินต่อไปข้างหน้าได้ ประเด็นต่อมาก็คือพยายามใช้กฎหมายที่มีการผ่านสภาคือกฎหมายสบตนี่ไปขับเคลื่อนเสีย
อืม
ถ้ากฎหมายสบตที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีข้อบกพร่องเขากลับไปแก้ไขในสภาอีกครั้งหนึ่งเพื่อการขับเคลื่อนโดยใช้กฎหมายตัวนี้สิ่งที่ผมอยากเรียกร้องก็คือว่า ใครมาเป็นรัฐบาลพวกผมเป็นรัฐบาลหรือใครมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่เอาตัวนี้เป็นหลัก เพราะผมเข้าใจผมอยู่ในกรรมาธิการไปศึกษาเรื่องเหล่านี้มีการพูดคุยมีการถกแถลงทั้งตำรวจทหารทั้งพี่น้องประชาชนทั้ง
อือฮึ
NGO ทั้งสสทุกพรรคการเมือง มากลั่นกรองออกความคิดออกเป็นกฎหมาย
อือฮึ
แล้วก็มันอยู่ใต้โครงสร้างของนี้แล้วอย่างที่ผมได้นำเรียนต่อเบื้องต้นว่าเอาเรื่องนี้แหละครับขับเคลื่อนไปแล้วดูโครงสร้างทั้งหมดแล้วค่อยๆขับเคลื่อนไป
อือฮึ
ไม่ต้องไปคิดอะไรอะไรใหม่ การคิดใหม่บางครั้งนี่พวกสภาผู้แทนราษฎรเขาคิดมาแล้วไง ทั้งรัฐสภาเขาคิดมาแล้วไง
อือฮึ
ทำไมไม่นำไปขับเคลื่อนล่ะ
อือฮึ
ถ้าขับเคลื่อนไปแล้วมันยังมีจุดบอดก็นำบางมาตราบางเรื่องขึ้นมาแก้ไขในสภาเสียเพื่อให้สอดคล้อง
อือฮึ อือฮึ
คนมาเป็นรัฐบาลใหม่หลังจากนี้ก็ต่อไปถ้ามาเป็นรัฐบาลต่อเนื่องก็ต้องเดินต่อไป
อือฮึ
สิ่งต้องการก็คืออยากจะให้ต่อเนื่อง ความสำคัญก็คือจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ไม่มีความต่อเนื่องอย่างที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าการแก้ไขระดับนโยบายไม่ต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้กลไกนี้ไม่สามารถขับเคลื่อนได้
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่สำคัญ ประเด็นวันนี้คือเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องไปคิดคือระยะเร่งด่วนระยะปานกลางระยะยาว
อือฮึ
ระยะเร่งด่วนวันนี้นี่จะควบคุมสถานการณ์กลไกซึ่งมีต่อต้านอำนาจรัฐก็คือวันนี้นี่กองกำลังฝ่ายกองกำลัง RKK Commando เนี่ย
อือฮึ
เขาพยายามสร้างศักยภาพอย่างกรณีของมายอนี่ ถ้าเราตามในลักษณะของบันได7ขั้นของฝ่ายตรงข้าม เขาบอกว่านี่คือลักษณะการทำงานของ RKK Commando
อือฮึ
RKK Commando วันนี้ มี แสดงให้เห็นว่าศักยภาพในการทำงานแต่ละครั้งเขามีศักยภาพมากขึ้นเพื่อให้ปรากฏต่อสาธารณะ
เขายังต้องการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกับประเด็นนี้ไหมฮะ
ต่างชาติเนี่ยถ้าเราไม่ไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมกลไกของรัฐไม่ไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติม ในด้าน การละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย ต่างชาติมันเข้ามันไม่ได้ครับแล้ว
หมายความว่าถ้าเราไม่ใช้ความรุนแรงใช่ไหมฮะล้อมปราบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ผมยังยืนยันว่า ฮะถ้ามีความผิดพลาดผมถึงบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ไง
ครับ
ความไม่ใช้อารมณ์เนี่ยมันจะซอยออกมาเยอะ
อืม
นะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องรายละเอียดในการปฏิบัติในการทำงานแต่สิ่งที่ผมบอกว่า
ครับ
วันนี้นี่เราต้องไปดูนะครับระยะเร่งด่วนเราจะควบคุมสถานการณ์และเหตุการณ์ ฝ่ายกองกำลังจะควบคุมยังไง
อืม
แล้วก็เราต้องดูว่าบันได7ขั้นที่เขามีอยู่ที่เขาต้องการมีเป้าหมายสูงสุดคือการแยกดินแดนของเขานี่เราจะลดขั้นตอน7ขั้นตอนจะสลายขั้นตอน7ขั้นตอนของเขานี่ยังไง
อืม
เราไปคิดหรือยังรัฐบาลไปคิดหรือยัง
อืม อืมนี่ครับ
แต่สิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งผมอยากไม่อยากเห็นในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือการปะทะในด้านการใช้กำลังซึ่งกันและกัน
อืม
กระทบมากที่สุดก็คือพี่น้องประชาชน
อืม
วันนี้ถ้าไปดูในเชิงสถิติเนี่ยในเชิงสถิติถ้าไปดูคนที่เสียชีวิตมากที่สุดคือพลเรือน
เดี๋ยวผมให้ดูสถิติที่เรารวบรวมมาแล้วกันนะครับสำหรับเป็นสถิติผู้เสียชีวิตบาดเจ็บในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำแนกเนี่ยก็มีทั้งราษฎรมีทั้งตำรวจทหาร
นะครับ
นะราษฎรเนี่ย บาดเจ็บมากที่สุด44คนเสียชีวิต19คน ตำรวจทหารเนี่ย33นายนะที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไป10นาย แล้วก็มีอาสาสมัครนะครับบาดเจ็บ อันนี้คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นของเดือนกรกฎาคมเดือนเดียว อาสาสมัครเนี่ยเสียชีวิตไป1บาดเจ็บไป2เสียชีวิตไป ขออภัย อาสาสมัครบาดเจ็บไป1เสียชีวิตไป2ผู้นำท้องถิ่นบาดเจ็บ1เสียชีวิต3เหล่านี้เนี่ยคือมีหมดนะครับพอดูแล้วเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บที่มากอยู่นะฮะคุณนิติฮาซันถ้ามองว่าในแง่ของ
ผมขออนุญาตฝากนิดหนึ่งขออนุญาตท่านอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับ
ขออนุญาตฝากนิดหนึ่งวันนี้นี่ความก้าวของกลุ่มฝ่ายก่อการคือ ฝ่ายกลไกของรัฐระดับนโยบายนะฮะต้องไปดูว่าในโลกของออนไลน์จะสามารถควบคุมโลกออนไลน์ได้อย่างไร
อันนี้ที่ปลุกระดมกันทางนั้น
มีการเคลื่อนไหวอยู่สิ่งเหล่านี้นี่เราได้ทำไหม
อ่าฮะ ครับ
ก็ต้องไปดูนะฮะต้องไปดูทุกอย่างทุกมิติทุกอย่างต้องไปดู
อือฮึ อือฮึ
ในไม่กระทั่งในสื่อออนไลน์ก็ต้องไปดูนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าในกรณีของการสูญเสียเสียชีวิต ผมตามตั้งแต่ปี 47 ขึ้นมาถึงวันนี้คือยืนยันเลยว่า พลเรือนเสียชีวิตมากที่สุด
อือฮึครับครับอาจารย์นิติฮาซันครับก็ถ้ามองในแง่ของเอาเร่งด่วนเลยเนี่ยเร่งด่วนเลยที่จะต้องทำเนี่ย
นะครับ
ครับ
ก็คืออาจารย์ให้ความสำคัญไปที่เรื่องอะไรฮะ
ผมว่า <coughs> สิ่งที่ เร่งด่วนนะครับก็น่าที่จะต้องเป็นการที่จะหาข้อมูลนะครับแล้วก็ทราบความต้องการของทุกๆฝ่ายนะครับอันนี้ก็หมายความว่าอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีจำแนกของกลุ่มที่เป็นเงื่อนไขนั้นมีหลายกลุ่มกลุ่มกระบวนการแบ่งแยกดินแดนอันนี้ชัดเจนนะครับกลุ่ม
ครับ
กลุ่มผู้อะไรผู้ลักลอบนะครับ อะไรเขาเรียกสินค้าผิดกฎหมายนะครับแล้วกลุ่มยาเสพติดนะครับกลุ่มยาเสพติดในหมู่เยาวชน
อืมของเถื่อนต่างๆครับ
ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้บรรดาเยาวชนนั้นหลงผิด แล้วก็การควบคุมเยาวชนนั้นก็ควบคุมได้ยาก เพราะว่าเยาวชนนั้นไปหลงยาเสพติดไปติดยาเสพติด อาจจะเป็นนกลไกของในทุกกลุ่มก็ได้นะครับเป็นเครื่องมือของทุกกลุ่มได้ เพราะว่าเรื่องยาเสพติดเราก็รู้ว่าความต้องการของคนที่ติดแล้วเนี่ยมันมีความรุนแรงขนาดไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่ หลายคนที่ก็อาจจะ เห็นว่าจริงๆเรื่องของการสร้างความสามัคคีความรักความปรองดองในชาตินั้นมันไม่พ้นในการที่จะต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะต้อง ในแง่ของการทหารผมก็ทราบว่ามีการหาข้อมูลกันแล้วก็มีการพูดคุยกันแม้กระทั่งกลุ่มอะไรเขาเรียกกลุ่มขบวนการเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องหาข้อมูลกันตรงนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่หนึ่งเราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนอันที่สองนะครับเราอาจจะไม่เปลืองในเรื่องของกำลังนะครับที่เราต้องสูญเสียไปทั้งทหารตำรวจแล้วก็ในที่สุดก็คือประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะครับก็ต้องกลายเป็นผู้สูญเสียไปที่ผมมองว่า
อือฮึ อืม
ในขณะนี้ต่างประเทศให้ความสนใจไหม ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ติดตามในเรื่องนี้ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การ OIC นะครับซึ่งก็ มีหน้าที่แล้วก็มีคนที่ส่งข้อมูลนะไปให้ OIC ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ก็คือยังมีความพยายามที่จะดึงเอาหน่วยงานหรือว่าองค์กรนี้เข้ามาเกี่ยวพัน
ครับ
นะมาดูในเรื่องของภาคใต้เนื่องจากเวลามีจำกัดนี่นะ
ครับ
ขออนุญาตไปที่อาจารย์ Teeranan ฮะสุดท้ายนี้นะในเมื่อถ้าเกิดทำทั้งกระบวนการมันไม่ได้นะสิ่งที่อาจารย์มองว่ามันน่าจะจำเป็นเร่งด่วนที่สุดที่อยากจะให้ลงไปแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนฮะ
คืออย่างที่ผมพยายามจะบอกว่ามันเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งคือว่าตัวเลขหรือต่างๆเนี่ยมันเริ่มลดลง
ครับ
เสร็จแล้วเราก็หันหน้าไปมองว่าภาคส่วนอื่นเนี่ยหายไปไหนกันคือไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัตินะครับแต่ว่าสิ่งก็คือเอกภาพ
อือฮึ ครับ
วันนี้ผมว่าเรื่องใหญ่คือเอกภาพของการมองปัญหา
อือฮึ
แล้ววันนี้ครับผมอยากจะพูดว่ายังไม่มีใครสักคนเลยครับที่วาดภาพให้ผมเห็นชัดๆว่าอยากเห็นภาคใต้เนี่ยเป็นอย่างไรสักโมเดลหนึ่งก็ได้
ครับ อืม อือฮึ
นะครับตามมาตั้งแต่กี่ยุคกี่สมัยเนี่ยไม่เคยมีใครวาดภาพให้ผมเห็นหรือว่า เมื่อผมไม่เห็นเนี่ยผมก็คิดว่าเจ้าที่ที่เขาปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมอยากเห็นว่าใครสักคนหนึ่งครับมาวาดภาพให้เห็นว่าเราอยากเห็นภาคใต้เป็นอย่างไรใน 5 ปีนี้
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผม เอาละฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมแสดงความเห็นผ่านรายการนี้ด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับผมพร้อมแขกรับเชิญ3ท่านแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ